การไฟฟ้านครหลวง องค์กรชั้นนำด้านธุรกิจพลังงานไฟฟ้าในระดับสากล เพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร ในการพัฒนาองค์กร บุคลากรถือเป็นความสำคัญอันดับต้นๆ ในการขับเคลื่อนองค์กรให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ เราเล็งเห็นถึงความทุ่มเท เสียสละของเพื่อนพนักงาน และได้กลั่นกรอง คัดสรร เลือกเฟ้นบุคคล ผู้ผ่านการก้าวขึ้นสู่ พนักงานดีเด่น การไฟฟ้านครหลวงประจำปี 2563 ได้แก่ ผู้นำนวัตกรรม ด้านการบริการรูปแบบใหม่ Smart Customer Service
ในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็ได้นำนโยบายนะคะของท่านผู้ว่าการ และก็ในเรื่องค่านิยม Change มาใช้นะคะ ในเรื่องของการบริการลูกค้า การทำงานสอดประสาน การทำงานเป็นทีมนะคะ รวมถึงในเรื่องของการนำนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และก็ตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้าค่ะ
พนักงานดีเด่น การไฟฟ้านครหลวง ประจำปี 2563 ประเภทงานบริหารระดับกลาง 9 ถึง 10 นางสาวจิรพร พันธุรส นักบริหาร 10 ผู้อำนวยการกองบริการผู้ใช้ไฟฟ้า การไฟฟ้านครหลวง เขตสามเสน ด้วยอุดมคติที่ยึดมั่นที่ว่าขาดทุนคือกำไร อุทิศตน อุทิศเวลาเพื่อประโยชน์ส่วนรวมอย่างจริงใจ
การบริหารงานของคลังพัสดุเขตบางนานะคะ เราจะใช้ข้อกำหนดของระบบ ISO นะมาเป็นตัวขับเคลื่อนในการดำเนินงานสำหรับการบริหารความเสี่ยงของคลังพัสดุ เช่นพัสดุขาดสต็อก พัสดุสูญหายชำรุด เราก็ใช้หลักของ CSA มาเป็นตัวกำหนด ทางคลังพัสดุก็จะมุ่งเน้นที่จะตอบสนองความต้องการของกองงานและผู้รับจ้างเป็นหลักเพื่อให้มีพัสดุเพียงพอและทันกับความต้องการใช้งานค่ะ
พนักงานดีเด่น การไฟฟ้านครหลวง ประจำปี 2563 ประเภทงานบริหารระดับต้น 6-8 นางลัคนาเนืองสุชาติ นักบริหาร 8 หัวหน้าแผนกพัสดุกองบริการการจำหน่าย การไฟฟ้านครหลวงเขตบางนา เป็นหนึ่งในการซ่อมบำรุงรักษาหม้อแปลงในการจำหน่าย และผู้นำเทคโนโลยีด้านการเก็บข้อมูล
จากการซ่อมบำรุงหม้อแปลงทำให้ทราบปัญหาเกี่ยวกับหม้อแปลงแต่ละรุ่น รู้ถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของหม้อแปลง นอกจากนั้นยังศึกษาหม้อแปลงรุ่นใหม่ๆ เพื่อทำเป็นฐานข้อมูล และส่งต่อข้อมูลให้กับช่าง เพื่อซ่อมบำรุงหม้อแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปครับ
พนักงานดีเด่น การไฟฟ้านครหลวงประจำปี 2563 ประเภทงานวิชาการ ด้านวิศวกรรม และเทคโนโลยีสารสนเทศ นายชัยวัฒน์ อ่ำแก้ว วิศวกรไฟฟ้า 6 แผนกซ่อมบำรุงหม้อแปลง กองอุปกรณ์การจำหน่าย ฝ่ายอุปกรณ์งานจำหน่าย ทักษะการบริการลูกค้ามี Service Mind และเป็นหนึ่งในทีม MEA Ambassador
การไฟฟ้านครหลวงเขตสมุทรปราการนะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแหล่งนิคมอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมากนะคะ เราจึงมีการจัดตั้งทีม MEA Ambassador เพื่อเข้าไปพูดคุยกับลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรมนะคะ ให้ทราบถึงปัญหาและความต้องการ เพื่อที่จะได้บริการตรงตามเป้าหมายที่ลูกค้าต้องการมากที่สุดค่ะ
พนักงานดีเด่นการไฟฟ้านครหลวงประจำปี 2563 ประเภทงานวิชาการทั่วไป นางสาวสุนิดา เผ่าวัฒนพันธ์ นักบัญชี 7 แผนกประมวลข้อมูล และจัดเตรียมใบเสร็จรับเงิน กองรายได้ การไฟฟ้านครหลวง เขตสมุทรปราการ นักพัฒนาสภาพแวดล้อมและผู้นำนวัตกรรม ประดิษฐ์ชิ้นงาน รถเข็นเครื่องวัด และอุปกรณ์แทนการลาก
คลังเครื่องวัดก็เป็น1ใน6พื้นที่นะคะที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศรองอันดับหนึ่งอะค่ะวัตถุประสงค์ในการจัดคลังก็เพื่อให้ความสะดวกรวดเร็วการจ่ายมิเตอร์ที่ถูกต้องแม่นยำและเราได้นำหลักการ5สเข้ามาดำเนินการทำให้สุขภาพของพนักงานทุกท่านถูกสุขลักษณะ
พนักงานดีเด่นการไฟฟ้านครหลวงประจำปี 2563 ประเภทงานสำนักงานนางสมลักษณ์สุขสมัย พนักงานพัสดุ 6 แผนกบริการเครื่องวัดกองบริการผู้ใช้ไฟฟ้าการไฟฟ้านครหลวงเขตสามเสน ตั้งมั่นพัฒนาตนเอง ศึกษางานในหน้าที่และคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ simulator
ปัจจุบันนี้โลกเราได้เปลี่ยนแปลงไปด้วยความรวดเร็ว เราจึงต้องศึกษาค้นหาความรู้และฝึกทักษะตัวเอง เพื่อจะได้ถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่ๆ ได้ต่อไปเพื่อพัฒนาองค์กรของเราต่อไปครับ
พนักงานดีเด่นการไฟฟ้านครหลวงประจำปี 2563 ประเภทงานช่างเทคนิคนายทรทองชู ช่างเทคนิคไฟฟ้า 7 แผนกซ่อมบำรุง สวิตช์ตัดตอนระบบจำหน่าย กองอุปกรณ์การจำหน่าย ฝ่ายอุปกรณ์งานจำหน่าย เชี่ยวชาญงานภาคสนามและงานพัฒนาพื้นที่
มีความมุ่งมั่นในการทำงานและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการประดิษฐ์ชั้นวางของเพื่อเก็บวัสดุอุปกรณ์ สามารถนำไปใช้ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
พนักงานดีเด่นการไฟฟ้านครหลวงประจำปี 2563 ประเภทงานช่างฝีมือ นายสุรศักดิ์มานมูเลาะ ช่างสายอากาศ 5 แผนกบำรุงรักษาระบบจำหน่าย กองบริการการจำหน่าย การไฟฟ้านครหลวง เขตลาดกระบัง ผู้ชำนาญงานยานพาหนะและเครื่องมือกลมีทักษะปรับเปลี่ยนการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
เพื่อความปลอดภัยเราควรจะต้องดูแลรักษาบำรุงรักษารถและยานพาหนะให้พร้อมใช้ตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมทั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและแสงสว่างพร้อมใช้งานตลอดเวลา
พนักงานดีเด่นการไฟฟ้านครหลวงประจำปี 2563 ประเภทงานกึ่งฝีมือ นายมนตรี สังฉิม พนักงานใช้เครื่องมือกล 5 แผนกจัดการยานพาหนะและเครื่องมือกองบริการการจำหน่ายการไฟฟ้านครหลวงเขตสามเสน รอบรู้และชำนาญทักษะช่างแชมป์ทักษะช่างสายอากาศประจำปี 2562
ด้วยภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในแต่ละวัน ให้ปฏิบัติงานด้วยความรวดเร็วปลอดภัย ดูแลใจใส่ลูกค้า เราจึงต้องหมั่นฝึกฝน เพื่อที่จะปฏิบัติงานให้รวดเร็วและปลอดภัย และให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดครับ เว้นระยะห่างปลอดภัยโอเค เว้นระยะห่างปลอดภัยโอเคเว้นระยะห่างปลอดภัยโอเค
พนักงานดีเด่นการไฟฟ้านครหลวงประจำปี 2563 ประเภทงานสนามและงานบริการ นายอดิศักดิ์ วิจิตรกูล พนักงานสนาม 2 ทำหน้าที่ช่างสายอากาศ กลุ่มงานเปลี่ยนและบำรุงรักษา แผนกบริการเครื่องวัด กองบริการผู้ใช้ไฟฟ้า การไฟฟ้านครหลวง เขตลาดกระบัง จากความทุ่มเท สร้างสรรค์ เสียสละของบุคคลเหล่านี้ การไฟฟ้านครหลวงขอเชิดชูและยกย่อง ให้เป็นพนักงานดีเด่นของการไฟฟ้านครหลวงประจำปี 2563 ให้สมกับความดีที่สร้างไว้เพื่อเป็นตัวอย่างและเป็นแนวทางการปฏิบัติงานของเพื่อนพนักงานทุกคน ร่วมกันสร้างสรรค์ให้องค์กรของเราตลอดไป การไฟฟ้านครหลวง